หลังจากยากหมดมือเนาะพี่น้องเนาะ
จะนำลูกยางหมายเลขประจำหลัก
หลังจากยากหมดมือพาพี่น้องมาเบิ่งคนลุ้นหวยเด้อพี่น้อง
ที่หนึ่ง หลักที่สอง
มาจอบเบิ่ง
หลักที่สาม
พ่อบ้านแล้วสิลุ้นหวย
หลักที่สี่ หลักที่ห้า และหลักที่หกรวมด้วยกันหกหลักนะคะเสี่ยงลูกยางเสี่ยงตรง
ใกล้สิออกแล้วเราบ่อย่างเก่งเลยพี่น้อง
จากนั้นเจ้าหน้าที่จะหมุนภาชนะให้ลูกยางหมายเลขคละกัน
เลขใกล้สิออก
เพื่อให้ท่านประธานกรรมการได้เสี่ยงหยิบขึ้นมาครั้งละหนึ่งหลักว่าจะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลในหลักใดออกรางวัลเลขหน้าสามตัวสองครั้ง
ทักทายสุผู้สุคนเด้อจ้ะเด้อมาเด้อพี่น้องมาลุ้นหวยนำกัน
ใน
ฟ้าก็ฮ้องหึมๆอยู่ได้คือฝนสิตก
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่สี่
มาจอบเบิ่งคนลุ้นหวย
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่หนึ่ง
แม่หวานแม่หวาน
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่ห้า
มื้อนี้ยากเบิ ดมื้อ ขายเลขส่งเลขแล้วก็นอนพักผ่อนเมื่อยแรงแล้วก็ถ่ายคลิปได้สองสามคลิปบ่หั้น
รางวัลหลักที่หนึ่งหลักที่สี่และหลักที่ห้า ออกรางวัลเลขหน้าสามตัวครั้งที่หนึ่ง
เก๋ๆสวัสดีค่ะ
โดยเจ้าหน้าที่จะหมุนลูกยางออกรางวัลให้ลูกบอลหมายเลขคละกัน
สวัสดีค่ะป้าควรจาก
เมื่อประธานกรรมการเห็นว่าครบแล้ว
มินตราสวัสดีค่ะ
จะทำสัญญาณเพื่อให้กรรมการออกรางวัลลุ้นยก
แม่หวานก็สวัสดีป้าควรว่าซั่นนะ
และให้ลูกบอลหมายเลขตกลงบนที่รองรับ
นี่พามาจอบเบิ่งพ่อบ้านแล้วลุ้นหวย
และเจ้าหน้าที่จะนำลูกบอลที่ได้มาตกหลักทึบแสงที่แสดงหมายเลขต่อไปค่ะ
ทักทายกันเด้อจ้ะเด้อ
พร้อมแล้วจะออกรางวัลเลขหน้าสามตัวครั้งที่หนึ่ง
แม่น เลขหน้าสามตัว โอ้มินตานี่พี่ละวีแม่นบ่ โอ้ขอบคุณนะคะ ทักทายกันเด้อค่ะเด้อเดี๋ยว สิเอาบ้านรองไปหาก่อน ผมได้ตั้งกล้องได้มื้อนี้มันมันยาก มื้อเลขออกก็สิประมาณนี้ล่ะ
รางวัลเลขหน้าสามตัวครั้งที่หนึ่งเลขที่ออก
ขายเลข เลขหน้าสามตัวกำลังออก เอาข่อยคือบ่เด้งบ่เด้าหมู่เจ้าคือเห็นข่อย
ศูนย์ห้า สาม ศูนย์ห้าสาม
ศูนย์ห้าสามขอบคุณมากมายนะคะ
รางวัลเลขหน้าสามตัวครั้งที่หนึ่งเลขที่ออกศูนย์ห้าสาม
เดี๋ยวบ้านลองไปก่อนเนาะพี่ละวีเนาะจังค่อยไปบ้านจริง โอ้วิดีโอตั้งสามร้อยกว่ารายการผู้ติดตามห้าร้อยยี่สิบห้าคน
ต่อไปนะคะท่านประธานกรรมการจะเสี่ยงหยิบลูกยางหมายเลขประจำหลักขึ้นมาใหม่ ว่าจะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลในหลักใดออกรางวัลเลขหน้าสามตัวครั้งที่สองซึ่งเป็นครั้งสุดท้าย
โอ้เก่งเว้ยพี่ละวีนี่เฮ็ดหลายอันหลายช่อง เก่งเก่งเก่ง สุดยอด ไลฟ์สดบ่นี่โอ้ให้ไลฟ์ มินตาตามหาหลักกิโล
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่สาม
ขอบคุณเด้อจะเด้อขอบคุณพี่น้องสุขุสุขคนขอบคุณทุกคนทุกท่านทุกกำลังใจทักทายกันเด้อจะเด้อแม่หวานกับมินตาสวัสดีค่ะ
รางวัลหลักที่สอง
น้องมินตาก็ขอบคุณค่ะวาสนาขอบคุณนะคะ ขอบคุณพี่ลวีเช่นกันที่เข้ามา
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่ห้า
รับชมเป็นกำลังใจให้กันด้วยกันเนาะ
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่สองหลักที่สามและหลักที่ห้า
เอวดีเนาะ เด้ง
ออกรางวัลเลขหน้าสามตัวครั้งที่สองครั้งสุดท้าย
ก่อนหมู <laughs> ไปละเด้งก่อนหมู <laughs> แม่นิวสวัสดีค่ะขอบคุณนะคะ
พร้อมแล้วจะออกรางวัลเลขหน้าสามตัวครั้งที่สอง
เลขหน้าสามตัวละเด้อบัด ครั้งที่สอง ขอบคุณทุกคนทุกท่านเด้อจะเด้อขอบคุณพี่น้องสุขุสุขคนที่เข้ามาทักทาย แม่หวานสวัสดีค่ะ จากแม่นิวทักทายนะคะ <laughs> มื้อนี้ยากบ่ได้ไปหาพี่หาน้องเด้เปิดโทรศัพท์ขึ้น
รางวัลเลขหน้าสามตัวครั้งที่สอง
พ้อพ้อน้องหมื่น
เลขที่ออก
ก็เข้าไปวังหัน ขอบคุณทุกคนทุกท่านทุกกำลังใจนะคะ
แปด
ขอให้
หนึ่ง
เฮงๆปังๆสุผู้สุคนเด้อ
สอง แปดหนึ่งสอง
แปดหนึ่งสอง
ฟังอีกครั้งนะคะรางวัลเลขหน้าสามตัวครั้งที่สองเลขที่ออกแปดหนึ่งสอง
หน้าสามตัวครั้งที่สอง แม่ติ๊กสวัสดีค่ะขอบคุณนะคะ
รางวัลเลขหน้าสามตัวไปครบแล้วสองครั้งนะคะ
ซื้ออยู่ <laughs> ซื้ออยู่ซื้อบ่หลายตัวละสิบยี่สิบ
ออกรางวัลเลขท้ายสามตัวสองครั้ง
อัน แต่งวดนี้ซื้อหลายตัวอยู่
มีรางวัล สี่พันบาทค่ะ
ไอ้เลขหวยรัฐบาลนี่ว่าลอตเตอรี่ก็ได้อยู่สามใบ
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลในหลักที่ห้า
<laughs> แม่ติ๊กก็ทักทายแม่หวานสวัสดีจ้าแม่เนียวก็แม่ติ๊กสวัสดีจ้าว่าสัน
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลในหลักที่สี่
แม่ติ๊กก็ทักทายแม่เนียวสวัสดีจ้าแม่หวานก็ให้ตุ๊กตาตาโลมา <laughs> อ่าแม่ติ๊กก็ให้หัวใจกอดๆมา
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลในหลักที่หนึ่งจะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลในหลักที่หนึ่งหลักที่สี่และหลักที่ห้าออกรางวัลเลขท้ายสามตัวครั้งที่หนึ่ง
แม่ติ๊กแม่ติ๊กสวัสดีค่ะจากแม่หวาน โอ้ย สิบ่ดนตินี่ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณสำหรับเลิฟซีนะคะ
พร้อมแล้วจะออกรางวัลเลขท้ายสามตัวครั้งที่หนึ่ง
เรียกอีหยังน้อจ้าว่าสันกะหมู่เฮากะหลายแต่ซื้อหวยแบบ อันนี้ล่ะย่าสวัสดีค่ะ มาลุ้นหวยกัน ซื้อหวยหวยหวยนอกหวยอันนั้นแหมหวยหยังเขาเอิ้นนั่นบ่ฮู้คือกัน <laughs> หวยปกตินะบ่แม่นหวยรัฐบาลแหม
รางวัลเลขท้ายสามตัวครั้งที่หนึ่ง
อิหยังมาแรง
เลขที่ออก
โอ้ยอิหยังมาแรงนะบ่บ่ค่อยมีมาแรง
ศูนย์เจ็ดเก้า
แบบเท่าเทียมกัน
ศูนย์เจ็ดเก้าฟังอีกครั้งนะคะรางวัลเลขท้ายสามตัวครั้งที่หนึ่งเลขที่ออกศูนย์เจ็ดเก้า
บ่ค่อยละ ทางนี้บ่ค่อยดังปานใดดอก ธรรมดา ขอให้แต่ปังเด้อจ้าว่าซั่นขอบคุณค่ะโอ้ยอยากเป็นเศรษฐีใหม่นำเขาแหม
นะคะท่านประธานกำลังจะเสี่ยงหยิบลูกยางหมายเลขประจำหลักขึ้นมาใหม่ว่าจะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลในหลักใดออกรางวัลเลขหน้าสามตัวครั้งที่สองซึ่งเป็นครั้งสุดท้ายค่ะ
<laughs> คือสิมีแฮงวะคือสิสวงวะ <laughs> เอ้ยสิไปหาใส่หนี้ใส่สินให้มันมีแฮงใจนี่ ตอนนี้ก็ลุ้นอยู่เด้ว่าซั่นแม่นิวว่าเนาะ
จะใช้
ความหวังของคนจนเนาะ
ที่สอง
ส่วนมากก็นี่ล่ะคือเห็นแต่แนวเดียวๆนี่ล่ะ อันสวัสดีค่ะพี่ละวีจากย่าน้องคุณนะคะ
จะใช้อุปกรณ์ ที่สาม
ขอบคุณทุกคนทุกท่านทุกกำลังใจเด้อค่ะเด้อบ่ได้ไปหาไผก็ขออภัยเด้อมื้อนี้อาจสิไปบ่ถึง
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัล
ป้าซื้อหลายแต่ว่าส่วนมากสิติดแปด
ที่สอง
ซื้อหลายหลายอยู่หลายโตอยู่ตัวละสิบบาท
ครั้งที่สองครั้งสุดท้ายค่ะ
<laughs> ซื้อพอได้ลุ้นนำหมู่
พร้อมแล้วจะออกรางวัลเลขท้ายสามตัวครั้งที่สอง
ขอบคุณเด้อจ้ะเด้อขอบคุณสุผู้สุคนที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้ขอบคุณมากมาย แม่หวานก็ให้สติกเกอร์หัวเราะมากิ๊กกากเลยแม่หวานใครแน่แม่หวานปังช่วงนี้ หมู่เฮานี่ก็มาล้อมมาแหลมจังสิว่านี่แม่ติ๊กก็พี่ละวีสวัสดีจ้า
รางวัลเลขท้ายสามตัวครั้งที่สอง เลขที่ออก
ย่าน้องคุณก็เมื่อกี้ดูข่าวรถนักเรียน เอา
ห้า
อุ้ยเลขได้ละย่า
หก ห้าหกหกฟังอีกครั้งนะคะรางวัลเลขท้ายสามตัวครั้งที่สองเลขที่ออกห้าหกหก
ข้อยก็อยากเป็นเศรษฐีไหมแม่นิวอะ จากอุทัยธานีอุ้ยนอนน่าสงสารเขาเนาะ
รางวัลเลขท้ายสามตัวออกไปครบแล้วสองครั้งนะคะ
ใช่สองตัวมาแล้ว
ต่อไปจะทำการออกรางวัลเลขท้ายสองตัว
อ๋อถ่ายสองตัวมาแล้วลุ้นซอยกันในบัดนี้เด้อพี่น้องเอ้ย
มีเงินรางวัลรางวัลละ สองพัน บาทค่ะ
ไปเด้อ
สองตัวมาแล้ว
ก็สิไปย้อนหลังให้พี่น้องเด้อกันไปบ่ทันไลทันหยังก็ได้เพราะว่ามันไปบ่ทั่วถึงอยู่แล้วเนาะ แต่ ไปเบิ่งคลิปก็ยังบ่ทั่ว มื้อนี้นี่หมดมื้อพวมได้จับโทรศัพท์ได้นี่
สองตัวมาแล้ว
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่หก
คันยามยามมัน ขายเลขมันก็ยากยาก
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่สามจะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่สามและ
<laughs> วันละช่องสวัสดีค่ะ
ที่หก รางวัลเลขท้ายสองตัวนะคะผู้ที่จะทำการออกรางวัลเลขท้ายสองตัวหลักหน่วยเป็น
ออกแล้ว ได้สองตัวมาแล้ว
ถ่ายสองตัวมาแล้วแต่เบิ่งเด้อ
ผู้แทนสื่อมวลชนนักแสดง
แต่เบิ่งคนลุ้นเด้อ
นางสาวอุสามณีเวทยานนท์หรือคุณขวัญอุสามณีค่ะและหลักสิบนะคะเป็นผู้แทนภาคประชาชน
วันละช่องวันละช่องวันละช่องมีแต่คลิปช็อตเนาะ
ผลสลากกินแบ่งรัฐบาลนายจตุรงค์ผล
ลงคลิปยาวไว้มั่งเด้อ
พร้อมแล้วจะออกรางวัลเลขท้ายสองตัว
อู้ตื่นเต้น <laughs> ทักทายกันเด้อจ้ะพี่น้องขอบคุณทุกคนทุกท่านทุกกำลังใจ เมื่อแต่ว่าจอบเบิ่งเขา สวัสดีค่ะไอ้บ่าวสมศักดิ์ขอบคุณนะคะ มื้อนี้มื้อยากบ่ได้ไปหาไผเด้อมื้อนี้ยาก สวัสดีครับผมกดติดตามแล้วครับ ขอบคุณค่ะชื่ออะไรเนาะนี่ภาษาอังกฤษป้าอ่านไม่ออก
รางวัลเลขท้ายสองตัวงวดวันที่หนึ่งตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เลขที่ออก
ห้า
ห้า เก้า
ห้าเก้า
ห้า เก้า ครั้งนะคะรางวัลเลขท้ายสองตัวงวดวันที่หนึ่งตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
เฮ้ยว่าซั่นทางหลังเฮ้ยว่าซั่นบ่ถูก
ห้าเก้า
<laughs> ชื่อเด็กชายอ๋อ
รางวัลเลขหน้าสามตัวรางวัลเลขท้ายสามตัวพร้อมด้วยรางวัลเลขท้ายสองตัวออกไปครบแล้วนะคะ
ชื่อเด็กชายมานะศักดิ์ออกห้าเก้า ไผถึกแน่ไผถึกแน่
ต่อไปจะทำการออกรางวัลที่หนึ่งมีเงินรางวัลรางวัลละหกล้านบาทรางวัลข้างเคียงรางวัลที่หนึ่งมีสองรางวัล
โอ้ห้าเก้า
เงินรางวัลรางวัลละหนึ่งแสนบาทค่ะ
ห้าเก้านี่บ่ได้กินเด้อเฮ้อได้กินอยู่วะ <laughs> เฮ้อได้กินอยู่วะว่าซั่นโอ้ย อันนี้เฮียงเนาะนี่เนาะกด ค่าเต้นรุ่นเลยได้คอมเมนต์บ่เนาะเนาะ
พร้อมแล้วจะออกรางวัลที่หนึ่ง
เอาทีหนึ่งมาเลยเด้อจ้ะเด้อพี่น้อง เอาลุ้นนำกันเด้อจ้ะเด้อ ขอบคุณทุกคนทุกท่านนะคะ มื้อนี้ได้แค่ลุ้นเด้อมื้อนี้เด้อ อัน
ลูกบอลหมายเลขทั้งหกหลักได้ตกลงในที่รองรับ เรียบร้อยแล้วนะคะ จากนั้นเจ้าหน้าที่จะนำภาชนะโปร่งใสไปรับลูกบอลหมายเลขจากท่านประธานกรรมการค่ะ และเมื่อได้ลูกบอลครบ
โอ้ยถือกันเนี่ยบ่เนาะ
ท่านประธานกรรมการจะนำอุปกรณ์ไปใส่รวมไว้กับอุปกรณ์
น้องสายฟ้าสวัสดีค่ะ
ซึ่งได้ และเจ้าหน้าที่จะทำการหมุนอุปกรณ์ออกรางวัลเพื่อให้ลูกบอลหมายเลขคละกัน
ขอบคุณนะคะขอบคุณทุกคนทุกท่านทุกกำลังใจ ผมชื่อเด็กชาย ยม เด็กชาย
ในงวดวันที่ สิบหกตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
มนัสศักดิ์
สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลจะออกรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลหกหลัก
อ๋อแต่อุดม ยินดีที่ได้รู้จักทุกคนทุกท่านนะคะขอบคุณพี่น้องสุขุสุคน
ณอาคารออกรางวัลสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลถนนนนทบุรี
ขันไผมานกะส่งสิกในเด้อจะเด้อไว้เสียดเสียด <laughs> งวดหน้าคอยเอาใหม่สัน
อำเภอนนทบุรีจังหวัดนนทบุรี ประจำวันที่ถ่ายทอดสดได้ทางสถานีโทรทัศน์อมรินทร์ทีวีตั้งแต่เวลา
<laughs> เสียดเสียด
สิบสามนาฬิกาห้าสิบนาที
ขอบคุณทุกคนทุกท่านทุกกำลังใจนะคะ
ทางสถานีโทรทัศน์ไทยรัฐตั้งแต่เวลา
เอ๊ะหาเก่านี่มันคุ้นๆได้
สิบสี่นาฬิกา
โอ้ยโดนัทบ่
เว็บไซต์สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล
มีบ่
เขาว่ามีอยู่เลย
ที่ จี แอล โอ ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช แอปพลิเคชันของสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล
คือสีขุ่นๆ
จี แอล โอ Official และ
<laughs> ตื่นเต้น
รวมทั้งรับฟังเพลงและคลิปเสียงทางสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทย
ตื่นเต้นแต่เสียดไปหน่อย จักได้ซื้อบ่โอ้หาเก่านี่
กรมประชาสัมพันธ์ในระบบ โอ เอ็ม ความถี่แปดร้อยเก้าสิบเอ็ดกิโลเฮิรตซ์ตั้งแต่เวลา
แต่ว่าคนก็ซื้อหลายอยู่เดะ
สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีเป็นต้นไปค่ะ
แต่ว่าก็สีขุ่นๆอยู่ หาเจ็ดนะ
ในลำดับต่อไปนะคะท่านประธานกรรมการซึ่งในวัน
บ่ถือซั่น
ห้าเก้าหนึ่งว่าหรือเวลา
นี้ ได้รับเกียรติจากรองเลขาธิการรักษาการแทนเลขาธิการคณะกรรมการกิจการกระจายเสียงกิจการ
เออ โอ้ยได้อยู่ซั่น ได้อยู่คันของปลาล้าน
เวลา
เอา
โทรทัศน์
มันขีดร่างกาย
เฮายิงเอาห้อยยิงเอาตั้งสามทางเนาะ
โทรคมนาคมแห่งชาตินายไกรรัตน์วิริยะศิริกุล
สิบบาท
ห้าเก้า
จะทำการเสี่ยงหยิบลูกยางหมายเลขประจำหลักขึ้นมาครั้งละหนึ่งหลักว่าจะให้กรรมการออกรางวัลหลักใดเสี่ยงลูกบอลหมายเลขไปลำดับ
เออเออได้อยู่ซั่น หาเก้าได้อยู่ อันเขาเขาเห็นเลขให้ม้าขาบ
และหมายเลขที่ได้ไปไว้ที่หลักของตน
เขาให้ม้าขาบให้ ก็ก็เกียกระดานละไงมันขาบมันก็ขาบมาปุ้งเฮียงกันไว้ อันหนึ่ง
กรรมการเสี่ยงหยิบขึ้นมาแล้ว
ห้าเก้าหนึ่ง
ได้หมายเลขสามค่ะ
โอ้ข้าสันได้อยู่สิบบาท
กรรมการออกรางวัลประจำหลักพันเป็นผู้แทนท่านประธานชวนสลากกินแบ่งรัฐบาล
โอ้ อ่าทุนเริ่มมาแล้วเด้อบัดนี้ <laughs> ยังแต่กำไร
นายจำเริญ โตมจันทร์
<laughs> ทุนเริ่มมาแล้ว <laughs> ขอบคุณเด้อจะเด้อขอบคุณทุกคนทุกท่านทุกกำลังใจค่ะเราถึงย่างหาวเด่น
ผู้เสี่ยงลูกบอลหมายเลขเป็นลำดับแรกค่ะ
อันถือปุ๊บดีบ่ดีดิโอ้ย ลุกขึ้นเต้นย่อเต้นยองว่ะ เราบ่ถึงซื้อได้แล้วนางเสย
หมายเลขประจำหลักพันนะคะท่านประธานกรรมการเสี่ยงหยิบขึ้นมาใหม่ค่ะ
ขอบคุณพี่น้องทุกผู้ทุกคนเด้อจะเด้อถือกันบ่น้อ
ได้หมายเลขสอง กรรมการออกรางวัลประจำหลักหมื่นเป็นผู้แทนสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดินผู้อำนวยการสำนักตรวจเงินแผ่นดินที่สิบแปดนางสาวเฉลิมศรีเกิดแรง
โอ้ยของเมนิวนี่คือ คอมเมนต์บ่ได้น้อนี่เนาะ เดี๋ยวก่อน
จะเป็นผู้เสี่ยงลูกบอลหมายเลขเป็นลำดับต่อไปค่ะ
อันเขาไปในสีสองสามสองนี่เพิ่นอยากคอมเมนต์บ่ได้โลดเดะ
ได้ลูกบอลหมายเลขประจำหลักหมื่นนะคะ ท่านประธานกรรมการเสี่ยงจับขึ้นมาใหม่ค่ะ
มันเป็นหยังบุ
ได้หมายเลขสี่กรรมการออกรางวัลประจำหลักร้อยนายนิวัฒน์อัศวประยุทธกุลผู้อำนวยการวุโสฝ่ายพัฒนาธุรกิจ
อ่าได้แล้ว
บริษัทไทยรัฐพัฒนาสินทรัพย์จำกัด จะเป็นผู้เสี่ยงลูกบอลหมายเลขเป็นลำดับต่อไป
ยังไม่ทันจบ คลิปยังไม่ทันจบจักหน่อย ป้าป้ามีคนนั่งลุ้นอยู่ข้างหลังกันยังว่าเรานั่งลุ้นบ่อย่างคักได้แนมตัวกันเราถืออยู่
ได้ลูกบอลหมายเลขประจำหลักร้อยนะคะ
เราบ่ถือซื่อๆว่า
เสี่ยงหยิบขึ้นมาใหม่
มดงามสวัสดีค่ะขอบคุณนะคะ
หมายเลขหนึ่ง
ขอบคุณค่ะยายวาด
ประจำหลักแสน
ขอบคุณมากมาย มดงามนี่ช่องจริงหรืออะไรเนาะนี่เนาะมดงามแดง
รถไฟฟ้าขนส่งมวลชนแห่งประเทศไทย
เดี๋ยวจะเข้าไปดูเด้อจะเด้อ
ผู้เสี่ยงลูกบอลหมายเลข
ขอบคุณนะคะขอบคุณทุกคนทุกท่านทุกกำลังใจมาลุ้นด้วยกันเดี๋ยวก็ออกแล้ว ขอบคุณมดงามขอบคุณ เอ่อยายวาดนะคะเพิ่งเข้ามาใหม่เนาะ
หมายเลขประจำหลักแสนนะคะ
ขอบคุณ ทุกท่านที่เข้ามาตอนทีแรกๆเนาะ
ท่านประธานกรรมการเสี่ยงหยิบขึ้นมาใหม่ค่ะ
ขอบคุณทุกคนทุกท่านทุกกำลังใจนะคะมดงามแดง
ได้หมายเลขห้า กรรมการออกรางวัลประจำหลักสิบเป็นผู้แทนกระทรวงการคลัง
อ่าจบแล้วอันนี้จบแล้ว
ผู้เชี่ยวชาญด้านวินัยและจริยธรรม
ก็จะลองไปดูบ้านมดงามแดงเนาะเราไปหากันหรือยังเนี่ย
จะเป็นผู้เสี่ยงลูกบอลหมายเลขเป็นลำดับต่อไปค่ะ
โอ้เราไปหากันแล้ว มดงามแดง
ได้ลูกบอลหมายเลขประจำหลัก
เจ็ดเก้าสี่ว่าสอง
ขอบคุณนะคะขอบคุณทุกคนทุกท่านทุกกำลัง
สิบนะคะ
พันเลย
ใจยังแต่บ้านใหญ่เฮาเนาะยังบ่ทันได้หากันเนาะ
ท่านสุดท้ายนะคะกรรมการหมายเลขหก
มดงามแดงเนาะ
อือ
กรรมการออกรางวัลประจำหลักหน่วย
พันแต่จอหางนี่
ผู้แทนสื่อมวลชนนักแสดง
พันตัวใด
พันว่าสี่เก้าสี่
นางสาวอุสามณีวงศ์นนท์หรือคุณขวัญ
นี่ ซื้อบ่บัดนี้ดวงพรสวัสดีจ้า
ผู้เปิดช่องให้ลูกบอลตกลงเป็นท่านสุดท้ายค่ะ
สี่เก้าสี่แล้วหาไปแล้ว
ซื้อแต่เก่าซีพันได้เก่าซีแล้ววะ
อืม
ออกออกหาเก่าเหล็กลางย่างเหล็กบนกันแล้วไปสิออก
หมายเลขประจำหลักหน่วยนะคะ
ขอบคุณทุกคนทุกท่านนะคะขอบคุณพี่น้องทุกคนทุกคน
ขณะนี้กรรมการ
มาไหลย่ำเหล็กออกนี่ดอก
ทั้งหกท่านได้เสี่ยงลูกบอลหมายเลขครบแล้วค่ะ
อันไปคอมเมนต์ไว้ป่านี้เด้อหมดงามแดงแต่ป่าก็ไปสารเนี่ยจังหน่อย
ไป เจ้าหน้าที่จะเปิดเผยรางวัลโปร่งแสงที่บรรจุลูกบอลหมายเลขไว้ภายใน
ขอโทษขออภัยก็ไปช้าๆไปเร็วไม่ได้ไปไม่ทั่วถึง
ผู้เข้าชมการออกรางวัล
ปฏิอยากได้จังหน่อยนี่ก็ลงไหลนี่ก็แล่นหัวดักสักงนว่าหาพี่น้องหาน้อง บัดนี้ก็
รางวัลที่หนึ่ง
ไปบ่ทันก็ย้อนหลังให้
งวดวันที่หนึ่งตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเลขที่ออก เจ็ดหนึ่งแปด หกหกห้า
หกหกห้า
โอ้ย
หนึ่งแปด
โอ้ยหกหากับหาเก้า
ห้า
เลขมีแต่ออกหก
รางวัลที่หนึ่งงวดวันที่หนึ่ง
หกหกหาบ่แม่นเขาสิได้ตูดอยู่ติ
เดียว
เลขที่
อ้อ
หกหนึ่ง
คือหมุนบ่เป็นใจให้เลย <laughs> เลขยังบ่ถูก
มาหกหกสอง ห้า
เจ็ดหนึ่งแปดหกหกหกเจ็ดหนึ่งแปดหกหกหก
โอ้ย เจ็ดหนึ่งแปดหนึ่งหกห้าโอ้ยเจ็ดหนึ่งแปดหกหกห้า
รางวัลที่หนึ่งที่สอง
อืมบ่ได้
เอ้ยเราว่าทางหลังเราบ่ถูก <laughs>
เลขหกออกอย่างดู
เอ๊ะ หกออกอย่างดูแล้วเนาะ ปีนี้ปีหก
หกศูนย์หกมาหกหกสอง หก
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกคนทุกท่านทุกกำลังใจเด้อ จะได้ขอบคุณพี่น้องสุผู้สุคนที่เขามาทักทาย เป็นกำลังใจให้ป้าควรในไลฟ์นี้เนาะจ้ะเนาะ ก็ขึ้นจักหน่อย เพราะว่า มื้อนี้บ่ว่างหมดมื้อติดภารกิจ ขอบคุณค่ะเมติก ขอบคุณนะคะ ตามสบายเด้อจ้ะทุกคน ขอบคุณพี่น้องที่เขามาเยี่ยมเยียนถามข่าวถามข่าว <laughs> ขอบคุณทุกคนทุกท่านทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกไลค์ทุกเลิฟทุกคอมเมนต์นะคะ ทุกสติกเกอร์ โอ้ยเนาะ ซื้อแต่ซื้อแต่เก้าแปดแปดเก้าแล้วไผสิฮู้ว่าออกเก้าห้าเนาะ <laughs> จะเป็นนายเด้บัดนี้ ก้อย ขอบคุณนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนทุกท่าน เดี๋ยวขอเวลาอีกสามนาทีป้าก็จะลงไลฟ์แล้วนะคะทุกคน เพื่อนๆท่านใดสะดวกอะอยู่เพื่อนเพื่อนท่านใดบ่สะดวกก็ตามสบายเด้อจ้ะเด้อ <laughs> เดี๋ยวป้าก็สิ อีกสามนาทีเนาะ สามนาทีก็จะลงไลฟ์ มื้อนี้ขึ้นมาพอได้ยิกได้หยอกกับพี่กับน้องว่าผู้ใดหมานผู้ใดบ่หมานนี่ อันโอ้ยหมด ไอ้ มื้อนี้ติดภารกิจ คันวันที่หนึ่งกับวันที่สิบหกนี่ป้าก็สิยากแหน่ฮอดบ่ายสองบ่ายสามพู้นใด ส่ง หาแล่นส่งเงินผู้ใดถือเท่าน้อยบัดนี้ ก็สิยากแหน่จักหน่อยป้าถูกอยู่สิบบาท <laughs> อย่าเอ้ยได้แต่ทุนคืน <laughs> พี่ละวีไม่เล่นเลยว่าซั่นโอ้ยบ่เล่นก็ดีเด้อพี่ละวีเด้อ
เก้า
ที่จริงแล้วเฮาได้บ่ทอเสียได้ อีหลีเฮาได้บ่ทอเสียเลย หาแต่ว่ามันก็เคยเล่นเนาะมันก็เคยลุ้น มันก็อยากลุ้น ขอบคุณทุกคนทุกท่านนะคะ ขอบคุณ อ่าพี่น้องสุผู้สุคนที่มาก่อนมาหลังเนาะค่ะเนาะก็บ่เป็นหยังตามสบายตามสะดวกสบายสุผู้สุคนสามตัวออกอะไร หกหกห้า ล่างออกห้าเก้า ข้างบนออกหกหกห้า <laughs> โอ้ยเนาะ อ๋อไปรับน้องคุณมา อ๋อถึงออกออกจากบ้านน้องมืนมันบ่ที่ว่าไปรับน้องคุณ อัน ออกจากบ้านน้องมืนก็เลยขึ้น อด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 ว่าซั่น <laughs> งวดหน้าใหม่ย่าเรา เย็นนี้มีหนังไหมย่าเย็นนี้มีหนังบ้านน้องพรไหม ไม่ได้ถามน้องพร ไปเจอกันอยู่ที่บ้านน้องมืน แต่ไม่ได้ถามว่ามีหรือเปล่า
ว่าจะมีร้านยาสูบขายบ่
ร่างไปได้นาย
ร้านยาสูบอยู่เหรอ
ยังยาสูบบ่มีแล้วมีแต่ ลังเบียร์ลังเหล้า ขอบคุณนะคะขอบคุณพี่น้องสุภูสุคนนะคะ
ไม่ได้ทุกคน
อันนะ ตัวนั้นนะลังยาสูบ มัน มันจังไงนะต้อง อืม อืม อ๋อ น่าจะพรุ่งนี้วันนี้ไม่มีใช่ไหม เอาสวัสดีค่ะท่านผู้ชมหน่อยสิ <laughs> นักแสดงตัวจิ๋ว <laughs> ขอบคุณทุกคนทุกท่านนะคะ ขอบคุณพี่น้องสุผู้สุคนเหลือเวลานิดนึง เอาพาร้านไปถ่ายคลิปมาวังหันได้สามคลิป ก็เลยมาเข้าไลฟ์สดเพื่อนนั่น แล้วก็เลยได้ขึ้นจากกองนี่ล่ะน้อยๆนี่ หลังจากภารกิจส่งแล้ว วันที่หนึ่งกับวันที่สิบหกเนี่ยโอ้ยหัวหมุนอยู่ เขาไป
รถ รถพลศึกษาไฟไหม้
อ๋อ นี่ว่าที่ละวายาละวาอยู่หนึ่ง
อืม
จอดอยู่กับมองติ
รถมันยางแตกแหม แล้วมันก็ไหล
อ๋อ
มันก็ไฟไหม้
มันอยู่ในถนนแม่นบ่น่ะ
อืม
โอ้ย
เขาบอกว่ารอดอยู่
ย่างพอคนบ่ล่ะ
รอดอยู่สิบเก้าคน อีก อีกสิบกว่าคนบ่รู้ว่ารอดบ่ เขาบอกว่า
ขอบคุณนะคะ
มีเด็กน้อยตายอยู่ในนั้น
อืมแต่
ถูกไฟไหม้
แต่สงสารเขาเนาะ
เด็กน้อยอนุบาลเองยาย
โอ้ย ขอบคุณนะคะ ป้าก็จะลงไลฟ์แล้วนะคะทุกคน คอมเมนต์คลิปให้เพิ่นก่อน <laughs> หมื่นหมื่นหมื่น <laughs> บ่มีสีเลยมีหาเห็นบ่ บอกว่าแล้ว <laughs> มีหากับเก่าเลยเฮาไปคนละโยชน์เลยหมู่เฮานี่ <laughs> เอ้ย ขอบคุณเด้อจะเด้อขอบคุณสุผู้สุคนป้าก็สิลงไลฟ์แล้วได้บัดนี้ขอบคุณหลายๆกดไลค์กดเลิฟให้ป้านำเด้อ <laughs> หาเก่าได้อยู่พอได้หอมปากหอมคอแล้วอ้อสวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกคนทุกท่านทุกกำลังใจป้าสิลงไลฟ์แล้วหมู่เพิ่นมาโดนแล้ว <laughs> สวัสดีมัดรวมกันดาวน์โหลด เด้อถือว่าตอนบ่หมื่น <laughs> อ่าป้าออกมาจากหมื่นป้าก็เลยไล่ ไล่เบิ่งปัญหาพ่อใหญ่นี่เราถือเราถือเลขนะเลยเต้นให้หมู่เบิ่ง <laughs> เราเลยบ่ถือ <laughs> เราก็ได้เก่าซีคือกันว่ะเราว่าเราฝันเห็นสีเก่าแล้วว่ะ อันนี้แต่มันมาออกหาเก่า <laughs> เออสีไปวนสี <laughs> ไปก็เด้อจะได้ขอบคุณหลายๆขอบคุณพี่น้องสุผู้ทุกคนเด้อป้าสิลงไหลแล้วได้บาดนี้ <laughs> ขอบคุณทุกคนทุกท่านทุกกำลังใจ อ่า จะลงไลฟ์แล้วนะคะทุกคน ค่าคอมเมนต์คลิปให้เพิ่นอยู่ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย <laughs> งวดหน้าเอาใหม่หมื่น งวดนี้มันบ่มีสี่งวดหลังหลังเราจะเอาสี่งวดนี้มันหามาแล้ว ไปไป <laughs> เออบ๊ายบาย ไปแล้วนะคะ ขอบคุณมากมาย
ขันจำบ่